สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแบมนะคะ ช่อง FK SKY WORLD นะคะ เบอร์หนึ่งเรื่องชงชา วันนี้นะคะอยากกินชามะนาวนะคะ ตอนดึกๆแบบนี้นี่แบบจะมาชงชามะนาวดีกว่า สะดวกง่ายๆนะคะ มีผงชามะนาวนะคะของอโรมาแค่ซองเดียวนะคะโอ้ยชงง่ายมาก เดี๋ยวตามครูแบมมาดูกันค่ะ ในสูตรนะคะบอกว่าชามะนาวอยู่ที่สามช้อนโต๊ะ ใส่ชามะนาวมาเลยค่ะสามช้อนโต๊ะนะคะสอง สาม ใส่น้ำร้อนใส่น้ำร้อนสามออน กะปริมาณกันดูนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน โอเคชามะนาวได้แล้ว เป็นไงคะง่ายไหม ง่ายมากๆเลยโอ้โหชามะนาวเข้มข้นถึงใจมากเลยนะคะ เวลาจะเสิร์ฟนะคะแบมก็จะเสิร์ฟสักหน่อยนึงนี่มีมะนาวด้วยนะคะแล้วก็เทลงไปเลยเป็นไงคะน้ำมะนาวได้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำแข็ง ตันลงไปหน่อยน้ำแข็งนะคะมาเติมแก้วให้เต็ม เรียบร้อยแล้วนะคะชามะนาวของเรา จัดเสิร์ฟเอา มะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลยตกแต่งนะคะแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยสวยงามมากเลยนะคะใช้แค่ตัวเดียวแค่มีตัวนี้ไม่อยากให้เชื่อนะคะแต่อยากให้ลอง flash sale นะคะ flash sale ทางร้านนะคะเข้าไปเลยใน Shopee นะคะร้านภูคินช็อปนะคะร้านภูคินช็อปเนาะเข้าไปซื้อได้เลยนะคะตัวนี้นะคะมีตัวนี้ครบจบง่ายแก้วเดียวชงให้ลูกค้าเลยรสชาติอร่อยมาก รสชาติอร่อยมากจริงๆค่ะตัวนี้แบมแบมกล้าแนะนำเลยนะคะ ใครสนใจนะคะอย่าลืมนะคะร้านภูคินช็อปเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะขอไปกินน้ำมะนาวให้ชื่นใจก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ